สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ
กับสองสาวบ้านนาชาแนลค่ะ
Channel จ้ะ ประเด็น
ประเด็นวันนี้เรามี
สัมภาษณ์
ค่ะมี FC ขอมาอีกแล้ว
สัมภาษณ์
FC ตั้ง 69 คนนะจ๊ะ
เจ็ดสิบแล้วนะจ๊ะเย้
จ้า
เย้
ขอมาว่า
มือนี้ จะสัมภาษณ์น้องน้ำ
แมนค่ะ
อืม
สัมภาษณ์เรื่องนี้ยังคะ
น้องน้ำยิ้มยิ้มก่อน
ยิ้มหน่อยค่ะ ใกล้ๆใกล้ๆ
เรื่องก็ได้เนาะ
สีสีสัมภาษณ์นั่งเรือง
ไอ้ แถวไปซะ
สีสัมภาษณ์นั่งเรืองแค้วหักทำไมสาเหตุอะไรแค้วเธอถึงหัก
เอา เออ ค่ะ
โอ้
ค่ะตอบตอบเพิ่นได้เลย
อ่ะ ตอบ
เออ
ค่ะตอบ
เด้อ
แบบว่า
หน้ากล้องหน่อยค่ะ
ไปดูผู้ชายจบดูผู้ชายแล้วก็ตกเลยมันตกไปนะคะมันตก
ตกไปใสไปไปจอบเบิ้งเขาอยู่ใส
โอ้ยอยู่โรงเรียนจ้า
อ๋อ
วันนี้มันก็เลย
ไป
อ๋อ
รู้ได้
ซองอยู่หม่อง
เออ
จ้า
ใด
เว้าเว้าให้เขาเจ้าฟังให้ละเอียดเลยเพิ่นจะได้เข้าใจ
เออ เออ
ว่าเป็นหยัง
เออ
มันว่ามัน
คือจังวอง
แม่นเพิ่น
ก็เป็นขี่รถลมอันกวาดถนน
เพิ่นย้านแบบที่เขาตีนั่นนะประเด็น
เออ
เออ
เออมันอัน
บ่แม่นเนาะ
แคลแคลที่ฮักนี่ชี้แจง
ก็ จ้า
ค่ะ เอาคุยเลย
จ้า
สยองเอาผมขึ้นเดี๋ยวนี้ โอเค
โอเคค่
น่ารัก
ค่ะ ก็คือไปนางไปแอบดูผู้ชายนะคะ
ะ
ในห้องน้ำ
เออ
ไปจอบเบิ่งเขาอยู่ในห้องน้ำ
ตอน ตอนสมัยเรียนหนังสือเนาะ
เออ
นั่นก็สิแบบไปแอบ
เอาเป็นหยังคือเบาไทย
ลืมข้าว
เออเนาะมันจะลืมข่าวจ้าประ
ประเด็นประเด็น
ประเด็นค่ะ
ก็คือแบบว่า
เออ
ให้นั่งตอบเองอะ
นั่ง นั่งไปแอบเบิง
จ้ามันต้องไปดู
ผู้ ชาย
เออ
ไปจอบเบิ่งหยังเขาในห้องน้ำ
ที่ไหน
โรงเรียนแล้วสมัยเรียนไปไม้เป็นสาวพุ่นละจ้า
เห็นเห็นหยังบ่ อุ้ยเห็นหยังบ่บัด
ก็เห็นเลยจ้า
เอาเพียงคือแขวหักบัดคือเป็น
มันหมื่นหรือว่า
มันหลุดแล้วจ้ามันหลุด
ร่อง
มันหมื่นจ้า
ไปเหยียบไปเหยียบอีหยัง
อ๋อ
มันหมื่นจ้า
มันตะลุดมืนไปเลยเป็นบ่
เออ แต่รูดแปลงสีเลย
แขวไปฟาดกับอีหยัง
เขาเลย
ก็รูดเลยจ้า
น่ะ บอก
เลือดมีเลือดบ่บัด
เออ มีเลือดกุมปากอ่ะ
เลือดกบปาก
โอ้
โอ้ประเด็นจ้าประเด็น ประเด็น
สมัยอ่าเรียนหนังสือเนาะประมาณสิบห้าสิบสิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้
เออ แม่ จ้ะ แม่นจ้ะ
บันเรียนในหูเรื่องน้ำเขาบ่ตอนเรียน
โอ้ยพอเขาห้องแรกยาจ้าโอ้ยมีจัดเลย
เพราะว่านางสิข้าไปแอบ แอบเบิ่งผู้ชาย
จ้ะ
นางบ่เข้าห้อง
แม่น
ก็เลยแบบว่าบ่ได้ใบประกาศเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
โอ้ตอนนี้อายุจักปีแล้วค่ะ
จ้ะ ฮะ
อายุจักปีแล้ว
โอ้ยสิประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยละจ้า
โอ้โห คือถอยลงหลาย
เอ่อถอยเพียง
มันแมนอยู่บ่
ไว้รุ่นอยู่จ้าไว้รุ่นอยู่
โอ
เพราะได้ถาม้ว่าได้หรอก
ที่เหลือน่ะ ไปไสไอ้เอาไว้ไส
โอ้ยน้ำเอาไว้แล้วจะของเองนี่ละอายุนะ
อ่าใครเป็นผู้คน
อ๋อคุณครูคนแรกน่ะคือไผเจ้าเรียนแต่สมัยน้อยๆอนุบาลน่ะไผคือ
โอ้
ศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็ก
คุณครูคนแรก
นี่นี่เออเอ
เอ อ เดี๋ยวต่อไปนะเฮาสิมีคลิป อธิบายเอ่อที่มาที่ไปของนางเนาะตั้งแต่สมัยเพิ่นเรียนเพราะว่าเพิ่นได้สอนกัน
สอนกัน
ทางนี้ก็ไปเป็นไปไปนำกัน ไปไปไปซอยดูแลว่าว่าอยู่นำกันแต่น้อย
เป็นเป็นเป็นคู่คนแรกของน้องน้ำ
ค่ะ
โอ้แต่สมัยเรียนไม่มาจะฝุ่นจะดึงหน่อยฝุ่น
อ้วนรั่ว
อ้วนรั่วคืออะไร
ว่า
ให้รู้เรื่องคือนางจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นว่าสงสัยเป็นหยังแขวแขวยิงยิงยิงที่สิลูก
อ่ะยิ้มสวยๆแบบยิ้มว้า
ค่ะสาเหตุก็คือว่านางไปเจาะเบิงผู้ชายในห้องน้ำสมัยเรียน
ว เนาะสรุปให้เราเด้
เออ
หนังสือเนาะค่ะ
อจ้า
เออ
เนาะ
เออ
แล้วนางก็ไปเหยียบ
หมื่นตะลุด
ค้อนอะไรบางอย่างนางก็
อืม
ถลายลงไปแล้วนั่งกับแบบ
ตุหลุด
แขวนั่งกับหาออกมาทันทีเลยแล้วก็เลือดอาบปากเป็นสีแหละซ้ำเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้อง
แขวหักเลย เลือดโกบไป เนี่ย
ว่าหรอ
เอา
เอาไปเอาสัมผัสไปและบ่
ก็ก็นี่พ่อหอมปากหอมคอซื้อกันมาโสกันก็เออก็เลยว่า
ค่ะ แมนค่ะมาแวะกัน
โอ้ย
โอเคบ่
โอเค
โอเคล่ะแม่นบ่
หอมปากหอมคอหาหายค่าใจ
สำหรับคลิปหน้าเนาะเฮาก็สิมีเอ่อ
แม่
สิพาไปใส่อหย่างจัง
เออ
แม่น
ใดก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe
ใช่ค่ะฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามด้วยล่ะค่ะ
ช่องอะไรชื่อช่องอะไร
นะ
บ้านนาชาแนลจ้า
วันา Channel หนึ่งนะคะ เพราะช่องสองมันไม่มีอะไรเราไม่ได้ลงคลิป
ค่ะ ไม่ได้มีอะไรค่ะหนึ่งอย่างเดียวหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งหนึ่งไปไปไป
ป้ายป้าย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสองสาวบ้านนาชาแนลกับน้องน้ำ
ค่ะ
เออ
ช่างแต่งหน้าของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ